ชื่อร้านสามแสบค่ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะเบตง
เมนูเด็ด
เมนูเด็ดมันจะมีต้มยำมีลูกชิ้นแคะค่ะ ลูกชิ้นแคะอ่าเป็นของชาวฮากาแล้วก็ที่นี่จุดเด่นคือเต้าหู้ มันจะมีเต้าหู้ขาวแล้วก็เต้าหู้ป๊อกที่ชาวเบตงเขาทำเองแล้วก็มีเส้นบะหมี่มีเส้นเหลืองสดที่ของเบตงที่เขาทำเองเหมือนกันค่ะตัวนี้จะเป็นเต้าหู้ป๊อกเนาะของเบตงอันนี้จะเป็นเต้าหู้ขาวของเบตงซึ่งที่นี่เขาทำเอง อันนี้ จะเป็นน้ำเต้าหู้ แบบโบราณเนาะเป็นใช้เต้าหู้ยี้ปั่นเองเคี่ยวเอง มันจะหอมแล้วก็มันจะมีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพริกเผา พริกเผาซึ่งหนูปรุงรสมาเองลูกค้ามากินเขาชอบในรสชาติอะค่ะหนึ่งหนูทำเครื่องสดใหม่ทุกวันหมูเด้งหมูสับลูกชิ้นหมูอะไรหนูทำเองหั่นเองล้างเองหมดค่ะร้านตั้งอยู่ในซอยถนนคนเดิน อยู่ติดกับร้านแมงโมค่ะเปิดประมาณสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มค่ะ อ่าจะมีงานอาหารจานเด็ดนะคะที่ยะลาวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะคะไปเจอกันได้ค่ะร้านสามแสบก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะเบตงค่ะ